ครับ ตอนนี้ก็ตัดเป็นทรงนักเรียนเนาะ
ตัด ครับตัดเป็นทรงนักเรียนตอนนี้
ตัดทรงนักเรียนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะมีการ
ผมก็ การโกน
กั นโกนกันขอบนะครับผม
ครับ ครับโดย
อาจารย์อ้อนใช้
มีดโกนยิลเลตลอนดอนบริด
มีดโกนยิลเลต สีส้ม
สีส้ม
กล่องสีส้มนะครับ
จากอเมริกา
ครับอันนี้เป็น
แล้วก็ ตลาดที่มีขายก็คือ อยู่ตรงร้านเสริมสวยอุปกรณ์เสริมสวยทุกร้าน
อุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปทั่วประเทศนะครับผมชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
ครับ ทั่วประเทศครับ ครับ
แล้วยี่ห้อของยิลเลตนี่เป็นแบรนด์ที่สุดยอดเลยนะครับผม
มาดูวิธีโกน เป็น แบรนด์ที่สุดยอดชุบพรีเมียม
แล้วคมเวลาโกนเวลากันเนี่ยจะลื่น
ราคาเป็นกันเอง ราคาเป็นกันเองจับต้องได้
สบาย แล้วนิ่มนวลนิ่มนวลขนาด
ครับ ครับ
โกนให้เด็กๆกันให้เด็กๆนี่ก็
ยังนิ่มเลยครับ
นิ่มเลยนะครับอ้าวโอเคอาจารย์อ้อน
ครับหาซื้อได้เต็มท้องตลาดครับ
ครับราคาไม่แพงนะครับอันนี้
100 กล่อง130 ถึง 150 บาท
ครับเอามานี่เลยครับ
นะครับดูวิธีโกนครับ
มานี่เลย ดูวิธีโกนนะครับผม โกนเด็กโกนยังไงครับโกนเด็ก
กันหน้าผากตามรอยที่เรากึบไว้แล้วเราก็ขูดขนอ่อนเบาๆขูดขนอ่อนเบาๆลากยาวๆหันหาแสงนิดนึงดูนะครับ
ครับ ครับ มีโกนสุดยอดเลยเห็นครับขณะนี้ผม
ดึงเบาๆดึงเบาๆตรงข้างหูนี่ก็ดูขนอ่อนเขาอย่างนี้เอานิ้วมือทับหูไว้แล้วก็โกนเบาๆโกนเบาๆ
ครับ เด็ก
แล้วลากยาวๆเด็กจะดิ้นขนาดไหนเราก็เอามือจับหัวเขาไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็เอานิ้วมือมาเกาะหูแล้วก็โกน
เพราะปกติเด็กจะไม่ค่อยกันไม่ค่อยโกนกันนะครับผมมีเด็กคนนี้เก่งมากเลยครับ
ไม่ค่อยให้โกนครับ นี่ดูนะครับนี่ เก่งครับดูวิธีโกนปืด
ตัวเล็กคนนี้เก่งมากเลย
ปืดแล้วหันตรงนี้มา
ครับ
นี่ หันตรงนี้มา
ระวังขานะลูกระวังขา
ถอยออกไปครับเด็กมารอตัดสองคนแต่ผมก็ต้องเอาทีละคน
ครับ
ครับนี่โกนอย่างนี้ครับดูวิธีโกนนะครับ ด้านหลังนี่แตะหูเขาไว้อย่างนี้นี่
แตะหูอย่างนี้เลยนะครับผม
แตะอย่างนี้แตะอย่างนี้แตะอย่างนี้แล้วเราก็ลากเด็กหัวเราะดิ้นยังไงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตะอย่างนี้เลยนะครับผม ครับ นิ่งก่อน
เพราะเราต้องใช้มืออย่างนี้นี่โกนอย่างนี้เด็กจะดิ้นจะหัวเราะยังไงก็ไม่เป็นไร
ครับ แล้วมีโกนของเรานี่จะคมนะครับ
คมลากเบาๆ
คมมากเลยแล้วก็สามารถโกนได้ง่ายขึ้นทำให้ง่ายขึ้น
ครับ ขนอ่อนก็เกลี้ยงหมดเห็นไหมครับนี่ ดูเด็กนะครับดูด้านหน้านี่เราจะโกนอย่างนี้นี่
ครับ
ตามแนวที่เราตัดไว้เราเอามือจับหัวเขาไว้อย่างนี้
อยู่นิ่งๆนะลูกอยู่นิ่งๆนะ ครับจับหัวไว้นะครับผม
กันเด็กโยกกันเด็กร้องกันแม่มันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะถ้าแม่ห่วงลูกแม่จะมาด่ามันเนาะใช่ไหม กำลังโกนอยู่นี่ครับนี่ฮะ
โอเคนะ
อันนี้ เสร็จแล้วครับนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเสร็จแล้วครับนี่
รีวิวให้ดูหน่อยครับสุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้อนกันงา
รีวิวให้ดูหน่อย ครับ
แล้วก็มีโกนยิลเลตลอนดอนบลิดกล่องสีส้มนี่สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับผม
เพราะใช้ กันโกนได้เนียบมากเลยนะครับผม
ครับครับเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ